สบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิว่ามา พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเช็ครถ ก่อนเช็ครถเพื่อความพร้อมเตรียมเตรียมพร้อมออกงานเนาะว่าเฮา ก่อนเฮาสิออกงานตอนเช้านี่เฮาได้กวดเช็คตัวใดแหน่ตัวใดแหน่ตัวใดแหน่เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบเนาะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ วิธีการกวดเช็คเบิ่งลิ้นจักเนาะเฮาก็สิได้ดึงตัวนี้ขึ้นมานี่เนาะตัวนี้คือว่าตัวนี้นี่สิเป็นเข็มวัด เข็มวัดลิ้นเนาะ แค่เสร็จเฮาก็บ่มีเนาะเข็มวัดลิ้นนี่เฮาก็สิดึงขึ้นมาแล้วเฮาก็สิได้เสร็จตัวนี้ก่อนนี่เนาะ เสร็จตัวนี้แล้วมันก็สิมี ขีดไม้ที่เพิ่นบอกเนาะถ้าอยู่ในระดับต่ำนี่ถือว่า ใช้การบ่ได้เนาะถือว่าอยู่ในขีดอันตรายแล้วอยู่ในระดับต่ำนี้เนาะ ถ้าอยู่ในระดับนี้ถามว่าใช้ได้บ่ใช้ได้แต่ว่าก็ใช้แบบความระวังนั่นแหละเนาะ แต่ว่าอยู่มาตรฐานแท้ก็คืออยู่ในระดับนี้เนาะ หลังจากเราดึงขึ้นมาเราเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิแหย่ลงไปแล้วเราสิดึงขึ้นใหม่เนาะ โอ้อยู่ในระดับ ที่ว่า ระดับปานกลางเนาะถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังลิ้นเขาจึงอยู่ในระดับนี้เนาะเพราะว่าเขาออกทำงานวานนี้ เขาดันป่าไม้ก็เลยถังหมอกองกองลิ้นอยู่เบื้องนั้น แล้วเฮ็ดให้ลิ้นเขาน่ะออก ลิ้นเขาออกหลายก็เลยเหลือสำนี้เนาะ เดี๋ยวเขาก็ สิเติมใส่ใหม่เพราะว่าไม้ทางหมอกองวันนี้ลิ้นเขาก็เหี่ยหลาย ก็เลยเหลือสำนี้เนาะ วิธีการเสกลิ้นก็มีเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฉะนั้นเขาก็ต้อง เสกลิ้นนี้แล้วเขาก็ต้องไปเบิ่ง ลิ้นเฟืองท้ายเนาะลิ้นเฟืองท้ายก็คือว่า ลิ้นไฮดรอลิกนั่นเองเนาะลิ้นเฟืองท้ายนี่เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะ วิธีการเช็คลิ้นเฟืองท้ายเขาก็ต้องดึงเข็มวัดลิ้นขึ้นมานี่เนาะพี่น้องเด้ เข็มวัดลิ้นเขาเนาะ เข็มวัดลิ้นของเฟืองท้ายก็สิเป็นคือกันบ่เป็นคือกันเนาะถ้าอยู่ในเขตลุ่มนี่ถือว่าเขตอันตรายแล้วเขาใส่กันบ่ได้เนาะเพราะว่าลิ้นไฮดรอลิกก็สิปั๊มขึ้นบ่แห้งบ่ได้เนาะถ้าอยู่ในระดับถึงนี่ถือว่าระดับที่ว่าใช้ได้เนาะ เดี๋ยวสิแย่ลงไปแล้วเราจะดึงขึ้นมาเบิ่งเนาะ อันนี้ถือว่าลิ้นไฮดรอลิกของเฮานี่ยังหลายเนาะ พี่ยังเพียงพี่เลย ถือว่าอยู่ในระดับที่ว่า ใช้ได้เนาะลิ้นไฮดรอลิกนี่ หลังจากเขาเสกลิ้นไฮดรอลิกแล้วแล้วหลังจากเขาเสกลิ้นไฮดรอลิกแล้วแล้วเนาะเขาก็สิได้พาไปเบิ่งไปกวดเสกเบิ่งน้ำอีกเพราะว่าน้ำนี่สิอยู่ทางหน้าทางหัวรถเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง น้ำกันเลยเนาะ เราต้องได้เงื้องหัวนี่ขึ้นก่อนเนาะพี่น้อง ทีนี้ก็ เป็น หม้อเก็บน้ำเนาะเพราะว่าเวลาร้อนร้อน น้ำจากหม้อน้ำนี่ก็สิได้ระบายออกมาตามสายนี่เนาะตามสายนี่ก็สิมาค้างอยู่นี่ เวลาที่ว่า น้ำเพียงนี้ถือว่าอยู่ในระดับที่ว่า อันตรายเนาะ ถ้าอยู่ในระดับนี้ก็ใช้โอเคได้ถ้าอยู่ในระดับถึงนี่ละ ถือว่าอยู่ในระดับที่ว่ามาตรฐานทางโรงงานเพิ่นตั้งออกมาเนาะถ้าอยู่ในระดับถึงนี่เพราะว่าน้ำนี่ก็สิเป็นน้ำยาเนาะ เพิ่นเอิ้นน้ำหยังว่าน้ำน้ำน้ำยาหม้อน้ำเนาะมันเป็นสีเขียวๆดอกนี่แต่ว่าใส่มาก็เกือบปีแล้วแต่ว่ายังบ่ทันถ่ายออกเทื่อน้ำยานี่ แต่ว่าเราก็สิได้ถ่ายออกอยู่แล้วเพราะว่ามันก็เริ่มจากดำๆนี่แหละน้ำนี่ก็เพราะว่าเป็นน้ำยาสีเขียว น้ำยาเฮ็ดให้ ระบายความร้อนได้ดีเนาะ อ่าหลังจากน้ำเราก็เบิ่งแล้วแล้วเนาะ ตอนนี้เราจะเอาหัวลงก่อนสิไปติดจักรให้เบิ่งเนาะพี่น้อง หลังจากเขาเสกเบิ่งน้ำเขาก็สิได้ไปติดจักรและก่อนเขาสิได้ติดจักรเนาะเขาก็สิได้กวดเสกเบิ่งน็อตแต่ละโตวว่ามันไม้บ่ เพราะว่าสิเป็นน็อตตีน น็อต น็อตใบมีดน็อตอิหยังทุกๆอย่างเนาะสิว่าเพราะว่ารถเขาทำงานเนาะ รถเขาทำงาน บุกเบิกป่ามันก็สิ ระบบการสั่นคลอนของมันก็สิแห้งแน่หน่อยหนึงเพราะว่าเป็นรถบุกเบิกป่าเนาะเป็นรถแทรกเตอร์บุกเบิกป่าระบบการสั่นคลอนมันก็สิ แห้งแน่หั้นแหละ แต่ว่าก่อนเฮาสิติดจักรเฮาก็ต้องตรวจเช็คเบิ่งน็อตแต่ละโตวว่ามันไม้บ่บ่ว่าสิเป็นน็อตคาน น็อตใบมีดบ่ ใบมีดของเฮานี่ก็ว่องแล้วนี่ แต่ว่าเดือนหกพุ่นแหละเดือนหกเดือนเจ็ดเวลาพักเวียกยามผลเฮาก็จังสิได้ไปซื้อเหล็กมาตาบ เฮาซื้อเหล็กแผ่นโตนมา เฮาก็เบ็ดเบ็ดเบ็ดเพราะว่าเบ็ดเฮาก็น่าจะใส่แก๊สแหละเนาะคดให้มันกงๆแล้วเฮาก็จัง สิ จอดใส่แกะตัวเก่านี่ออกเนาะใบมีดก็ เพราะว่าจุดหนักที่เฮามักเสกก็คือว่าตัวนี้เนาะ เพราะว่าสิเป็นใบไถนี่ ใบไถบีไถใบไถนี่ก็เวลาเฮาไถไม้เฮาก็ต้องระวัง เช็คเบิ่งมันก็ค้อนอยู่พาตัวนี้ก็บ่มีเนาะพี่น้องมันเหี่ยไปไถงานไถสวนมันเนาะคือว่างานต่อหลายตัวนี้ก็เหี่ยตัวนี้ก็ค้อนอยู่หน่อยนึงแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ มาพานทางหลังนี่ก็ สิแน่นคักแล้วผานทางหลังนี่ เพราะว่าบัวพานดีเนาะผานทางหลังนี่ เราต้องเช็คสภาพโดยรวมของรถเนาะ เพราะว่าถ้าเราเช็ครถบ่พร้อมเราออกไปเฮ็ดงานกับงานเราก็มันก็เฮ็ดให้งานเราล่าช้าลงเนาะ เดี๋ยวออกไปเฮ็ดงานก็รถเพรถเป็นนั่นรถเป็นนี่โอ้บ่ได้ตัวนี้งานก็บ่เดินเนาะ ชาวสวนเพิ่นก็สิว่าโอ้เอารถเก่ารถ ตายมาเฮ็ดเวียกมันก็ตายแล้วว่ะมันมันมันบ่แม่นถ้าเฮาบ่เช็ครถ มันก็ เวลาเฮาเฮ็ดเวียก มันก็สิมีการสะดุดเนาะเวียกเฮาก็เดินไปบ่ดีปานใด ฉะนั้นเฮาต้องกวดเช็ค เรื่องยางรถอีกบัดนี้เพราะว่ายางรถนี่ เวลาเฮาออกงาน มันก็สิ เพราะว่าออกงานส่วนหลายมีแต่งานต่อเนาะต่อเพิ่นทางใหม่ มันก็สิมีอุปสรรคเป็นธรรมดาแต่ก็มีหัวอยู่ยางรถแต่เฮาก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าเป็นต่อเพิ่นทางใหม่นี่โอ้ยแฮงระวังยากเลยพี่น้อง เพราะว่า ทางแล้วเพิ่นจูดมันสิแข็งไม้ซ้ำนิ้วมือนี่ก็ถือว่าแข็งหลายเนาะ ถือว่าเฮากวดเช็คสภาพโดยรวมของรถ แล้ว แล้วเฮาก็สิได้เติมน้ำมันออกไป เฮ็ดเวียกเนาะ เพราะว่า เวียกก็ออกไปเฮ็ดแถวใกล้ๆนี่แหละแถวบ้านศรีวิไลนี่แหละ เวียกไถสวนมันไถแล้วก็ยกล่องให้เพิ่นเนาะ ปีนี้ก็งาน ปรับให้นาก็สิบ่หลายปานใดส่วนหลายก็สิมีแต่งานไถสวนมันเพราะว่าชาวไร่ชาวสวนเพิ่นก็ กำลังฮิตเรื่องการปลูกมันเนาะเพราะว่ามันก็เป็นราคาหลายปีนี้ ผู้ ปลูกมันนี่ก็เฮ็ดให้พออยู่พอกินพี่น้องขอแต่ว่าดูมันเนาะอยู่ไสก็อยู่ได้อยู่บ้านเฮาก็อยู่ได้เนาะ อยู่บ้านเฮาก็เงินหลายคือกันคะแนนเฮาดุเฮามัน หาเอาน้ำป่าน้ำดงไปซั่นแหละ ถ้าว่า ขี้คร้านนอนเว้นนี่ก็โอ้บ่ได้คือกันเด้อพี่น้อง หลังสู่ผ้านาเสนาสู่ดิน และได้ละเงินเนาะ มีความรู้ความมันก็ถือว่าได้เนาะ ถือว่ารถเฮาอยู่ใน สามสี่ คันนี่ก็เฮาเช็คสภาพเรียบร้อยแล้วเนาะเฮาเช็คเรียบร้อยแล้วยามเมืองลิ้นนี่ยังแต่แต่ว่าจะเพิ่มมันยังกินข้าวอยู่ทั้งเฮือนอยู่เดี๋ยวนี้ จะเพิ่มกินข้าวแล้วแล้วเฮาก็สิได้ออก เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ก็เกือบแปดโมงแล้วนี่ เจ็ดโมงห้าสิบกว่าแล้วแต่ว่า แดดนี่ก็คือสิแดดแห้งหน่อยๆหนึ่งแล้วมื้อนี้เนาะแดดแห้งแต่เช้าเลย เพราะว่ามื้อนี้ก็คือสิร้อนอยู่ดอกประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้าองศาพุ่นติมื้อนี้เพราะว่าอากาศร้อนหลายเนาะ เพราะว่าเลี้ยวเบิ่งจากแดดนี่ก็ขนาดแปดโมงนะนี่เจ็ดโมงห้าสิบ แปดโมงนี่ แดดนี่ถือว่าแห้งเลยแดดนี่มันก็ จะเพิ่ก็อันใดก็ฮ้อนจักรถนะ <laughs> อันใดก็ฮ้อนแดดให้เนาะพี่น้องโอ้ ก็เอาอดทนเอาหั่นแหละคนเฮาเขาบ่อดทนก็บ่ได้แหล้วเนาะ คนเฮาคะแนนดุคะแนนมั่นมีความอดทนแล้วก็อยู่ไสก็อยู่ได้เนาะ อาชีพรถไถนี่ก็ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความขยันอดทนก็รวยได้คือกันเนาะ ส่วนหลายคนที่ว่าเป็น อาเซียอาเฮียเนาะที่ว่าเขามีความขยันก็ มาจากความทุกข์ยากมาก่อนหั่นแหละ มีความอดทนความพยายาม หั้นนะก่อนเขาสิเป็นอาเซียอาเฮียได้ก็ เขาก็ต้องดุมั่นมีความอดทนความพยายามหั่นแหละเนาะ เพราะว่าคนเฮาถ้าดุถ้ามั่นแล้วอยู่ไสก็อยู่ได้ถ้าขี้คร้านแล้วโอ้ยรวยยาก ถ้าดุถ้ามั่นแล้วก็ โอกาสรวยสูง เนาะ ฉะนั้นแหละโชเฟอร์เพิ่นกินข้าวแล้วแล้วก็เพิ่นสิเติมน้ำมันแล้วก็เตรียมออกไปเฮ็ดเวียกแล้วเนาะบัดนี้ติดจักรเตรียมออกไปเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ ฉะนั้นก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผู้ใดชื่นชอบมักในผลงานของพวกเฮาในการเช็ครถวิธีการบำรุงรักษาเดี๋ยวมื้อหน้าก็สิบอกอีกเนาะว่าเฮาจักชั่วโมงรถจักชั่วโมงเฮาจังสิได้กวดเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกบ่เฮาก็ได้กวดเช็คอีหยังแหน่หั้นนะเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาก็สิได้ อันนะอัปเดตให้ พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะเพราะว่าวิธีการออกไปเฮ็ดเวียกคือกันถ้าผู้ใดมักชื่นชอบในคลิปของเฮาก็เฮาก็สิได้มีการวิธีการไปไถสวนมันบ่หรือว่าไปอันนั้นป่าไร่ป่านาของประชาชนบุกเบิกป่าบ่หรือว่างานเฮ็ดอิหยังต่างๆเฮาก็สิได้ อันนั้น อัปเดตให้ พี่น้องทาง เอฟ ซี ได้เบิ่งอีกเนาะ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกแห้งมานเนาะที่เฮาได้เปิดช่องเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกดกระดิ่งเพื่อว่าสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่เฮาได้สิได้เฮ็ดออกมานี่เนาะ ก็ให้พี่น้อง ช่วยสนับสนุนหน่อยเด้อพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเพราะว่าคลิปช่องน้องใหม่เนาะเปิดใหม่เนาะ คลิปของเฮาก็สิเฮ็ดเกี่ยวแก่กับรถเนาะบ่ว่าสิเป็นรถเพื่อรถเพื่อการเกษตรนี่แหละแต่เป็นรถไถรถคูโบต้านี่แหละเพราะว่ารถเกี่ยวกับการเกษตรการปลูกผักนี่แหละเนาะเฮาก็สิได้ถ่ายอัปเดตมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะถ้าว่าชื่นชอบมักในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอาขอขอบใจเนาะ